สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มา ปลูกมันสำปะหลังนะฮะ ก่อนหน้านี้ก็ได้ทำคลิปไปคลิปหนึ่งนะฮะ เป็นการตัดลำมันฮะตอนนี้ก็ตัดลำมันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไถเตรียมแปลงกันเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ก็จะมาปลูกแล้ว หลังจากที่ตัดลำมันเสร็จนะครับก็จะมาใส่ถุงกระสอบอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็จะมาปลูกกัน แล้วก็ ใน เวลาที่เราปลูกนะก็จะมีการดึงเชือกนะครับเพราะว่าที่นี่ไม่ยกร่องนะฮะ การปลูกที่นี่ไม่มีการยกร่องแล้วก็ทีนี้ก็ต้องขึงเชือก ให้มัน อ่า เป็นแนวนะครับขึงเชือกให้เป็นแนวแล้วก็ทำ mark ไว้ ที่ทำปมที่เชือกด้วยนะครับเราจะได้ mark จุดว่า เราจะต้องการ ปลูกระยะเท่าไหร่นะครับและระหว่างต้นเท่าไหร่แล้วก็ สำหรับแถวนั้นก็ระหว่างแถวก็เท่าไหร่ก็ทำการวัดไปนะครับ อืมเป็นแบบนี้นะฮะ คนงานก็ปลูกไปแล้วนะฮะ อ่ามันก็จะเป็นแถวแบบนี้นะฮะเป็นแถวตรงๆไปอย่างนี้ เพราะว่าใช้เชือกดึงนะฮะ อันนี้ก็วันนี้ก็มา อ่าเป็นเกษตรกรนะครับ อ่าวันนี้ก็ คนงานก็สองสี่หก แปดสิบคนนะคนงานวันนี้ก็ แปลงนี้ก็ห้าไร่นะครับเดี๋ยวดูว่าจะเสร็จกันกี่โมง อันนี้ครับไม้หลัก ไม้หลักสำหรับ ดึงแนวนะครับ ไม้หลักสำหรับดึงแนวแล้วก็คนงานที่ปลูกกัน สำหรับแปลงไหนนะที่ไม่ได้ ไม่ได้ ยกร่องนะครับหรือว่าปลูกแบบไม่ยกร่องนะก็ต้อง ทำแบบนี้นะครับ ก็ต้องทำแบบนี้แล้วก็จะได้ ดึงแถวให้มันตรงๆได้แบบนี้นะครับ แล้วก็กระสอบก็ อย่างนี้นะครับ วางเรียงรายกันนะครับหลังจากที่เราปลูกกันเสร็จ ดินที่นี่เป็นดินแดงนะครับ คนงานก็ปลูกไปเรื่อยๆนะครับ อ่าโน่นนะครับคนที่ คนที่ทำการย้ายกระสอบนะครับคนที่แบกกระสอบย้าย ไปตามจุดตามจุดนะครับเพื่อที่จะได้ เนี่ยแบบนี้ฮะย้ายตามจุดนะกระจายนะฮะกระจายตามจุดไป แล้วก็คนที่ปลูกก็จะได้ มาหยิบไปนะฮะมาหยิบไป กอบไปอย่างนี้นะฮะกอบเป็นกำเป็นกำอย่างนี้ฮะ กอบเป็นอ่ามัดมัดเป็นกำเนี่ยอย่างนี้ แล้วก็ปลูกแบบนี้ไปนะฮะ อืม อืมแล้วครับคนงาน
နှစ်ယောက်ဝင်ထိုးနေတဲ့ဟာ
นี่เป็นการปลูกมันสำปะหลังนะครับปลูก เป็นการเสียบลำมัน
အလောဆိုင်တယ်
ယူရိုက်နေ No ယူရိုက်နေစတိုင်လေးပါလော
မီးစလိုက်စလိုက်ဖို့လုံးလိုက်ပဲဦးနော်ရဲ့ဦးနော်မြဖိုက်ဆို
อย่างที่บอกไปนะครับว่า ทำไมต้อง มาร์กสีนะครับทำไมต้องมาร์กสีต้องจุ่มสีหรือไม่ก็ ขณะที่เราจุ่มสีกับจุ่มน้ำยาแร่งรากแล้วก็ยากำจัดเชื้อราไปนะฮะ มันก็จะทำให้ลำมันเนี่ยมันมี
မခေါ်နဲ့လို့
มันมีท่อนมันที่เป็นสีนะครับกับไม่เป็นสีนะฮะ ทีนี้คนงานมันก็จะเข้าใจนะครับว่า ส่วนไหนจะเป็นส่วนปลายส่วนไหนจะเป็นส่วนต้นนะฮะ แล้วเขาจะไม่มีการกลับลำมันครับ เขาก็จะปลูกได้ถูก
nó có giống được đi có hai lời cho nó có một chuyện
อ่านี่นะเป็นแนวเชือกนะครับแนวเชือก แนวเชือกคนงานก็จะปักอย่างนี้ไปนะครับ
နာနာဖဲကလောကလိုက်ဆွဲဆိုပလိုက် မမိုင်းမိုင်းဖဲတော့ရ အော်အေးငါလေးငါလေးပါကောလာ
ပမာပမာတဲ့ပမာပမာ
မိုင်းချေပါ
ပြေးကြရ
တိုက်ရပြစ်နေတာ နားမပြော
ရောကူမီ
ဒီခွဲမှာစားမှာ
ยังเลย
เอาละครับคลิปนี้ก็นำทุกท่านมาชมกันแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการ ปลูกมันสำปะหลังกันนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับเป็นการปลูกมันสำปะหลังแบบเสียบ ไม่ยกร่องนะครับแบบปลูกไม่ยกร่อง
ထန်ထန်နေလေ။